ครับผมสวัสดีครับสวัสดียามค่ำครับช่องเบลล์ลายไทยครับผมพระโบราณของเก่าสะสมครับมาพบกันในรอบค่ำนะครับด้านนี้คือช่องทางการติดต่อครับพี่ 0625456564 ครับ แอดไลน์ที่เบอร์โทรครับผมธนาคารออมสินครับผม 02035926489 0 ครับชื่อบัญชีสุชาติรุ่งอินนะครับ FC ท่านใดไม่สะดวกแอดไลน์สามารถโทรหาผมได้ครับมีบริการเก็บปลายทางด้วยนะครับ ครับก็เช่นเคยครับพี่ รับชมพระกันเนาะใน รอบค่ำ รายการแรกผมนำเสนอครับพี่เป็น พระเก่านะครับนี่คือ ของเก่าของดีครับ ดูเนื้อเลยนะพี่ นี่นะครับ เป็นพระปิดตาน่าจะเป็นหลวงปู่เอี่ยมวัดตะพันสูงนะเป็นของเก่าครับผงคุกลักนะครับพี่ ดูได้เลยนะครับ รายการนี้400 บาทครับพี่ใครชอบปิดเลยนะครับเก่าแน่นอนครับ เนื้อแห้งจัดเลยนะครับ เป็น รายการที่1นะครับ ต่อไปเป็นรายการที่2ครับ รายการที่2มาเป็น ดูหลวงพ่อปานขี่เม่นนะครับ นี่คือหลวงพ่อปานขี่เม่นเก่าๆเลยครับ เนื้อเนี่ยมันมากครับดูนะครับ คนดูหลวงพ่อปานเนี่ย ต้องดูแบบว่าให้ฟุ้งให้กระจายนะครับพี่ดูนะครับ เขาเรียกว่าดินขุยปูนะครับเก่าๆ ใครชอบเก็บได้เลยนะครับพี่รายการนี้ครับเป็นของเก่าของดีครับ มีการอุดผงด้วยครับนี่คือหลวงพ่อปานขี่เม่นนะครับ ไฟอาจจะไม่ ค่อยชัดเท่าไหร่นะครับวันนี้ครับ บางทีเรา ใกล้เกินไปเนี่ยไฟทำให้สะท้อนกลับพระอาจจะดูไม่ค่อยคมชัดนะครับจริงๆแล้วพระเขาอาจจะมีมิติความคมนะครับ แบบนี้เลยนะครับ400 บาทครับพี่เป็นรายการที่2ครับต่อไปเป็นรายการที่3เป็นหลวงพ่อเงินนะครับ หลวงพ่อเงินวัดบางคลานนี่เป็นกุวัดใหม่คำวันนะครับ ดูนะครับ ของเก่าครับเป็นหลวงพ่อเงินวัดบางคลานครับมาสร้างแล้วก็บรรจุกุไว้ในใต้ฐานพระเนาะ ก็ ของเก่าครับใครชอบก็ ปิดได้เลยพี่รายการนี้500 บาทนะครับนี่คือหลวงพ่อเงินพิมพ์บีครับพิมพ์มือรองนะครับ องค์หนึ่งนี่ผมบอกเลยว่าแหม่ หลายตังค์นะครับถ้าอยู่กับมือใหญ่ๆนะพี่ อยู่กับผมเนี่ย แค่หลักร้อยนะครับ ผมไม่แน่ใจว่า หลวงพ่อเงินเนี่ย องค์เราเป็นล้านล้าน5 ล้าน10 ล้านเนี่ยแม่ปล่อยกันได้จริงหรือเปล่านะผมไม่เคยนะครับ อย่างเก่งก็หลักพันนะ รายการนี้500 บาทปิดแน่นอนครับสวยมากครับต่อไปครับเป็น นี่คือชินราชหน้านางครับน่าจะเป็นปี3กว่านะพี่ใครชอบครับนี่คือล้อพิมพ์อินโดจีนครับเขาเรียกว่ารุ่นเสาห้า นี่ก็ของดีพิธีใหญ่ครับ รายการนี้300 บาทครับเป็นชินราชเก่าๆออกวัดใหญ่แน่นอนครับ อกเราแล้วก็มี เขาเรียกว่า โค้ดนะครับโค้ดแบบอินโดจีนเนาะพี่เนาะ ต่อไปครับเป็นเหรียญวัดบวรนิเวศนะครับ ปี16ครับพี่ใครชอบครับเหรียญนี้300 บาทครับ ถามว่าความคมชัดของเหรียญเนี่ยเป็นแบบไหนนะพี่รับชมนะ เหรียญไม่ใช่ว่าจะคมไปหมดนะพี่เหรียญแท้ๆบางทีเขาก็ไม่คมไปหมดนะครับ ดูนะครับ300 บาทเป็นปี16นะครับใครชอบปิดเลยครับพี่ ภาพรวมต้องออกมาเนี่ยแม่แบบนี้เลยนะไม่คมแต่คมน่ารักดีครับ เป็นรายการที่5ครับต่อไปเป็นรายการที่6ครับ รายการที่6นี้เป็นเหรียญ หล่อโบราณครับนี่คือหลวงพ่อกันวัดพระญาตินะครับ2466นะครับดูนะครับ เป็น หล่อโบราณเก่าๆเนื้อมันๆเก่าๆครับ ถามว่าเก่าขนาดไหนครับ เก่าแน่นอนครับพี่ดูพระพิฆเนศนะครับ เก่ากว่าพระพิฆเนศครับพระพิฆเนศเนี่ย24กว่าเหมือนกันนะน่าจะเป็นหลวงพ่อกึ่นวัดยานาวานะครับเนี่ย เป็นพระบูชาตั้งหน้ารถครับ เทพเจ้าแห่งความสำเร็จนะครับ2466ก็400 บาทเป็นรายการที่6ต่อไปเป็นรายการที่7ครับเหรียญมาเป็น เหรียญนี้นี่มาใน แม่ผมจำได้เลยนะเหรียญนี้มา เป็นเหรียญที่4ที่5แล้วนะครับ เนี่ยดูพระมีมิตินะครับ หลวงพ่อธรรมจักร ปี10นะครับ วัดแก้วแจ่มฟ้าครับดูนะครับ ใครเคยปิดเหรียญผมเนี่ยรู้เลยว่าแม่เหรียญผมเนี่ย มาไม่ซ้ำเลยนะครับ200 บาทเป็นพระดังพื้นที่เนาะพี่เนาะต่อไปครับเป็น จอบหลวงพ่อเงินวัดบางคลานจอบเล็กใครชอบครับรายการนี้400 บาทครับพี่เป็นจอบเล็กวัดบางคลานนะครับ น่ารักดีครับดูครับ พิมพ์ทรงมีซอกลึกๆนะครับ เนื้อเก่าซะด้วยครับแขนใหญ่ครับ ใบหน้าใบตาน่ารักครับ คมลึกลงไปเลยนะครับแบบนี้เลยครับ นี่นะครับใครชอบ400 บาทพี่รายการนี้ครับ เก่าเดิมคลาสสิกนะครับ ต่อไปก็เป็นเหรียญ เหรียญนี้เป็น เหรียญพระครูชูนะครับ วัดเกาะเทวดา อำเภอฉวางนะครับสร้างปี17เนาะ ด้านหลังเป็นหลวงพ่อคล้ายนะครับ น่าจะเป็นหลวงพ่อคล้าย เนี่ยใช่สวนขันหรือเปล่าผมไม่แน่ใจนะใครชอบเหรียญนี้ก็200 บาทเป็นเหรียญประจำพื้นที่พื้นถิ่นครับพี่ ติดแน่นอนนะครับเหรียญนี้ครับ ต่อไปเป็นวัดเกตชัยโยพี่รับชมให้ดีนะครับวัดเกตองค์นี้สวยมากเลยนะครับ ผมบอกเลยว่าสวยมากจริงๆสวยสุดครับ คลาสสิกเดิมแล้วก็พิมพ์เป๊ะครับเนื้อนี่แน่นครับแล้วพระถูกพิมพ์มาก ดูนะครับ นี่คือวัดเกตชัยโยครับ มาเป็น ของเก่าเลยนะพี่ดูครับ ใครได้องค์นี้ไปไม่ผิดหวังแน่นอนพี่พระเก่าแน่นอนครับดูนะครับ เป็นพระสภาพใช้แต่ว่า แหมความเก่านี่มีให้เห็นอยู่แล้วครับดูครับ และความคมครับเมืองอ่างทองนะเป็นของดีครับ อ่างทองเนี่ยถือว่าเป็น เมืองเมืองหนึ่งครับเมืองใหญ่ครับ ก็ สมัยก่อนเนี่ยถ้าจำไม่ผิดเนี่ยเป็นขุนรองประหลัดชูนะครับ เป็นทหารกล้าของ ในยุคกรุงศรีอยุธยาเนาะพี่เนาะแล้วก็นายขนมต้มนะครับแหมเขาเลยนะครับป่าโมกนะครับ รายการนี้900 บาทพี่ใครชอบปิดเลยนะครับผมชอบส่วนตัวอยู่แล้วครับ พระเนี่ยเราดูเนี่ยมันมีมิตินะพี่ ดูนะครับดูเหมือนจะไม่มีอะไรแต่ว่าแหมเวลาส่องไปเนี่ย รู้สึกดีครับ พระบางทีต้องใช้เซนส์เล่นเหมือนกันนะพี่ใช้ความรู้สึกเล่นใช้เซนส์ใช้อะไรดูต่างๆครับ บางทีเนี่ย พลาดไม่ได้นะพระบางองค์บางอย่างครับ ราคาเท่านี้เองครับพี่ ใครชอบปิดเลยนะครับหนอนต้นปูไต่เพียบครับ เป็นรายการที่10ครับต่อไปเป็นรายการที่11ครับพี่11เป็น เหรียญหลวงพ่อเจียมนะครับน่าจะเป็นเจียมสุรินทร์หรือเปล่า ถ้าเจียมสุรินทร์เนี่ยเขาเรียกว่าสายขังเลยนะปี13ครับ ฉะเชิงเทราเหรียญนี้200 บาทครับพี่ ไม่ใช่สุรินทร์นะครับต่อไปเป็นหลวงปู่สุขวัดประคองมะกำเท่า ใช่หรือเปล่านะครับ หรือผมจะพูดมั่วครับ <laughs> แต่ผมเนี่ยไม่ค่อยแน่ใจนะ ด้านหลังเนี่ยเป็นหลวงปู่สุขได้ครับ เนื้อใกล้เคียงหลวงปู่บุญหลวงปู่สุขนะครับแบบนี้นะครับใครชอบปิดเลยพี่ รายการนี้เป็นพระมันๆเก่าๆครับ องค์นี้ผมขอ300 บาทนะครับพี่เป็นพระเก่ามันๆเลยนะครับ คลาสสิกเดิมแน่นอนครับ ต่อไปครับเป็นหลวงพ่อเดิมวัดหนองโพครับพี่ดูครับ มา9นาทีนะครับ องค์นี้ถือว่าสวยสุดครับสวยจัดครับสภาพสวยสมบูรณ์นะครับ เนื้ออัลปาก้าครับพี่ดูครับร่องแขนนี่คมชัดลึกเลยนะครับ มาแบบนี้เลยครับ ดูมีจานด้วยนะพี่ นี่คือจานเก่าเดิมๆครับ นี่ดูครับสำคัญซอกตรงนี้นะพี่ดูนะใครดูซอกตรงนี้เป็นเนี่ยได้เปรียบแน่นอนครับ เนี่ยซอกต่างๆน้ำทองวิ่งตรงไหนครับนี่เป็นเนื้ออัลปาก้าครับเส้นคอกี่เส้นเนี่ยต้องนับนะครับ ตำหนิเยอะมากครับหลวงพ่อเดิมครับดูยากนะครับ ดูตาเป็นเม็ดบัวครับใครชอบรายการนี้900 บาทครับพี่ นะครับ นี่ผมพลิกไฟให้ดูนะครับ บางที FC จะดูไม่เข้าที่เข้าทางนะครับ ไฟเนี่ยเป็นส่วนสำคัญของในการ ไลฟ์พระนะพี่บางองค์เนี่ยไฟชัดไปเนี่ยทำให้ดูพระมีมิติน้อยไปนะครับ ทั้งที่พระเนี่ยคมนะครับแม่ ครับรายการนี้ผิดแน่นอนนะพี่ราคานี้เบามากๆครับ900 บาทเป็นรายการที่13ต่อไป14ครับพี่ แม่ผมว่าจะหยุดกินหมูนะครับไม่หยุดยากจริงๆครับไปไหนก็เจอแต่หมูนะครับอันตรายเหมือนกันนะครับ ไขมันขึ้นครับพี่ <laughs> หมูเนี่ยกินมากๆนี่เป็นไขมันนะครับแล้วก็ ทำให้ระบบกระเพาะการย่อยเนี่ยย่อยยากครับหลวงพ่อดำ200 บาทครับพี่ หลวงพ่อสมศรีด้านหลังบางระกำพิโลกครับ ว่าจะหยุดกินหยุดไม่ได้สักวันเลยนะครับเลี่ยงไม่ได้เลยครับหมูเยอะนะครับ นี่เป็น หลวงพ่อเงินเป็นพิมพ์นิยมเศียรกลมโบราณนะครับดูครับ ใครชอบพระเก่าๆคลาสสิกแบบนี้400 บาทครับพี่ดูนะครับดูให้ดีนะครับ พระเนี่ยมีมิติอยู่แล้วครับดูครับ นิยมเศียรกลมโบราณมีในหนังสือนะพี่พิมพ์นี้นะครับใครเคยเปิดหนังสือเจอเนี่ยบอกเลยว่ายังไงเขาก็ปิดอยู่แล้วนะครับ รายการนี้เป็นซุ้มกอครับน่าจะเป็นพิมพ์เทวดานะ ในตั้งแต่ไลฟ์มาเนี่ยองค์นี้เป็นองค์ที่3ที่4นะครับ แล้วก็ปิดทุกรายการจริงๆนะครับองค์นี้นะครับ เป็นพระคลาสสิกเก่าเดิม เป็นพระกุนะครับ ด้านหลังเป็นกาบหมากคราบดินกุยังอยู่ครับ คราบลาขึ้นแซมขึ้นมานะครับดูนะครับ เวลา พระเนี่ยถ้าวางไว้ผิวหิ้งนะครับลาขึ้นครับพี่ แม่ ของเก่านะครับเป็นแบบนี้ครับ400 บาทครับเป็นรายการที่16ครับต่อไป17ครับพี่17เป็น ออกก้านมะลินะครับดูมีมวลสารด้วยนะครับ ออกเขียวก้านมะลิเลยครับนี่คือพระสภาพใช้สภาพล้างครับดูนะครับรายการนี้400 บาทครับเป็นวัดเกศไชโยครับ จะสังเกตได้ว่าแตกต่างกับองค์แรกนะครับพี่พระสภาพล้างสภาพใช้กับพระเดิมแบบองค์แรกนะคนละเรื่องครับพี่ ต่อไปเป็นหลวงพ่อเตียงวัดเขารูปช้างนะครับ ใครชอบความขลังก็หลวงพ่อเตียงเป็นหล่อ เขาเรียกว่าหล่อหลวงพ่อเตียงวัดเขารูปช้างลูกศิษย์สายหลวงพ่อเงินครับเป็นลูกศิษย์หลวงพ่อพิษวัดขมังครับ300 บาทครับต่อไปครับเป็น หลวงพ่ออะไรเอ่ย หลวงปู่ฟักนะครับ หลวงปู่ฟักหรือเปล่า หลวงปู่อะไรเนี่ย หลวงปู่พักเหรอ วัดป่าสักนะครับมีโค้ดด้วยมีกระตุดเงินอยู่ใต้ฐานครับรายการนี้ เอา300 บาทพี่ไม่เคยได้ยินเลยนะครับ เนี่ยปีเนี่ยน่าจะประมาณปี2 กว่า 3 กว่านะครับพระลักษณะนี้ครับพี่ ต่อไปครับเป็นพระลึกๆเราจะดูง่ายครับถ้าพระลึกๆเนี่ยจะเนื้อจะแบบอย่างนี้นะพี่ ออกแบบเหลืองๆแบบเขาเรียกว่าสีทองลูกบวบดอกบวบนะครับ แล้วก็มีลาขึ้นดำๆผิวพระเนี่ยจะค่อนข้างขรุขระครับสมัยก่อนเนี่ยการหล่อการเทนี่ไม่ค่อยสวยนะครับ รายการนี้ก็ น่าจะเป็นหลวงพ่ออิ่มวัดหัวเขานะ300 บาท เก่าแต่ราคาก็ไม่แรงนะพี่เนาะ ช่องผมนะครับราคานี้เองครับ ต่อไปหลวงพ่อโสธรครับมีหลายหน้าหลายพิมพ์หลายรุ่นนะครับ อันนี้รุ่นไหนใครรู้ก็มารับไปนะพี่ ครับหลวงพ่อโสธรเนี่ยแท้แน่นอนครับแต่ว่าอยู่ที่ว่ารุ่นไหนครับนิยมไหมนะครับ ไม่ต่ำกว่าปี 2500 แน่นอนครับรายการนี้300 บาทครับพี่ห่วงนี้กลมเหลือเกินครับ ต่อไปครับเป็น เหรียญเป็นแหวนนะ แหวนหลวงพ่อวัดอะไรเนี่ยวัดเขาแดงนี่น่าจะเป็นแหวนยอดนิยมนะครับปีหนึ่งกว่านะพี่ รายการนี้นะครับก็300 บาทครับ มีกี่วงไม่เคยเหลือครับพี่ถามว่ามีอีกไหมนะครับ ต้องหานะพี่ <laughs> ไม่แน่ใจว่ามีหรือเปล่านะ300 บาทเป็นรายการที่22ต่อไปเป็น23ครับพี่23เป็นสมเด็จเก่าๆบ้างครับดูครับ ชม วัดเกศไชโยไปแล้วมาชมวัดระฆังมั่งพิมพ์พระประธานครับ ดูพิมพ์แข็งๆพิมพ์ทรงแข็งๆอย่างนี้ใครชอบครับ พิมพ์พระประธานใหญ่นะครับดูนะครับ แขนล่ำอะไรเหมือนอย่างกับพระเชียงแสนนะพี่นะใกล้เคียงกันนะ ดูครับดูมวลสารแล้วดูด้านหลังกระดานตัวตัดและสำคัญตรงนี้พี่ดูครับ นี่คือรอยแตกนะ แตกแล้วเห็นมวลสารนะครับดูนะครับ เนี่ยพระสมเด็จแตกออกมาลักษณะแน่นๆอย่างนี้ใช้ได้เลยครับพี่ ส่วนตัวผมดูแท้อย่างเดียวนะครับ500 บาทครับพี่ แต่ทันหรือไม่ทันเนี่ยอีกเรื่องหนึ่งนะครับนี่สำคัญตรงนี้ครับพี่ ต่อไปเป็นพระปิดตาเก่าๆน่าจะเป็นหลวงปู่ไข่ ปู่ไข่วัดเชิงเลนหรือเปล่าหรือไม่ใช่นะครับ ปิดตาห้าเสือชลบุรีหรือเปล่ารายการนี้เก่ามากนะครับเนื้อแห้งเหลือเกินครับ400 บาทครับพี่ เป็นรายการที่24ต่อไปเป็น25 400 บาทต่อไปเป็น25 25เป็น เป็นแบงค์10นะครับรายการนี้300 บาทสวยสภาพเดิมครับเก็บอย่างกิ๊บเลยครับพี่ ต่อไปครับเป็น รายการปิดท้ายของ วันนี้ครับเป็นไฮไลท์นะครับก่อนจะปิดท้ายนี่ก่อนเลย ชนะจนนะครับรุ่นนี้นะครับ เป็นหลวงพ่อรวยปี65นะครับนี่คือแท้อย่างเดียวครับ พระเนี่ยมาเนี่ยถุงซีลวัดเดิมพี่ดูไว้นะครับถ้าถุงแบบนี้ก็เรียกว่าถุงซีลวัดเดิมครับถ้าไม่เดิมเนี่ย จะเป็นแค่ธรรมดานะครับถ้าซีลวัดเดิมเขาจะมีโรงงานเขาเนี่ยครับ ฝ่ายผลิตนะครับ นี่ครับรุ่นรวยชนะจนนะครับดูนะครับ เป็นปี65เนาะ นะครับ ใครชอบรายการนี้ก็300 บาทครับพี่หลวงพ่อรวยนะครับปี64 65นะครับ ตาผมไม่ค่อยดีนะครับ ปี65เนาะ ต่อไปเป็นรายการปิดท้ายครับน่าจะเป็นหลวงพ่อกึ่นพระ3 นิ้วเนาะพี่เนาะหน้าตัก3 นิ้วเขาเรียกว่า3 นิ้วนะครับ ก็เป็นพระพิฆเนศเก่าๆเนาะพี่เนาะใครชอบของเก่า รายการนี้เป็นทางเลือกเลยนะครับ ใครชอบเทพเจ้าแห่งความสำเร็จนะครับ นี่ครับ องค์เท่าฝ่ามือแล้วกันครับดูนะครับ และสวยมากศิลปะดีมากครับรายการนี้ 2,000 บาทนะครับพี่ ใครชอบปิดได้เลยนะครับ นี่นะครับนี่คือ หล่อโบราณเก่าๆนะครับอายุเนี่ยมีผมดูเป็น24 กว่านะลึกๆนะครับ นี่นะครับเก่าๆเลยครับพี่08ปี08หรือเปล่าดูนะครับอาจจะเป็นปี08ก็ได้นะครับแต่เนื้อเนี่ยมันมากๆเลยครับ ใครชอบเทพเจ้าแห่งความสำเร็จเอาไปตั้งที่โต๊ะทำงาน นะพี่นะเชื่อผมนะครับใหม่ๆเนี่ยไปซื้อเขาเนี่ยพิฆเนศรุ่นใหม่ๆเนี่ยเป็นเนื้อปูนพลาสเตอร์นะพี่องค์นึงเป็นพันๆนะครับ 1,000 2,000 1,500 1,600นะครับไม่มีคำว่าถูกนะพระพิฆเนศเนี่ย ในสายมูสายพระพิฆเนศนะครับ แพงแน่นอนครับเชื่อผมนะครับ ตามเพจต่างๆพี่ลองดูได้ครับเพราะว่าผมเปิดดูเรื่อยครับแหมจะเช่ามาติดบ้านสักองค์ครับแหม พอเห็นราคาแบบโอ้โห ไปไม่ได้ครับพี่ ครับแล้วรายการนี้ราคานี้เบามากๆครับดูนะครับ 2,000 บาทเป็นเนื้อออกทองเหลืองสำริดครับเก่าๆนี่ครับมันมากๆครับพระหล่อโบราณครับ ครับก็วันนี้จบลงครับพี่ฝากช่องทางการติดต่อด้านนี้เลยนะครับ 0625456564 ครับแอดไลน์ที่เบอร์โทรนะครับธนาคารออมสินครับผม 020359264 890 ครับชื่อบัญชีสุชาติรุ่งอินครับ ครับวันนี้ก็หมดเวลาลงครับขอขอบคุณ FC ทุกท่านที่เข้ามารับชมครับวันนี้ก็ ฝันดีทุกท่านเลยนะครับสวัสดีครับ